การเลือกตั้งชนะอันดับหนึ่งไม่นับว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่
อืม
เมื่อชนะการเลือกตั้งมาเป็นที่หนึ่งแล้วไม่ใช่เสียง
เสียงส่วน
ส่วนใหญ่เหรอ
ส่วนใหญ่แล้วเสียงส่วนใหญ่มันอยู่ที่ไหนดูจากอะไรล่ะครับ อยู่ในสภา
เสียงส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในสภาเวลาโหวตกันน่ะจะรู้แล้วใครเสียงส่วนใหญ่ใครเสียงส่วนน้อยตอนนี้มันยังไม่มีการโหวตนะ แล้วจะมาบอกว่ามีเสียงส่วนใหญ่ได้ยังไง
อืม อืมวันที่สิบสามกรกฎาคมโหวตเลือก
นายกรัฐมนตรีอันนี้เป็นช็อตสำคัญต้องจับตาสามเจ็ดหกจะมาไม่มา อืม
ต้องการเสียงสวหกสิบสี่เสียงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ในเมื่อก็ในเมื่อจะไม่เอาเสียงจากพรรคขั้วเดิมมันก็ต้องอาศัยเสียงจากสวทั้งหกสิบสี่เสียงจะได้ป่ะล่ะ
รัฐบาลเดิม ใช่ เออ
จะได้ป่ะ
อืม
จะได้หรือเปล่า
ก็เขาเดินสายอยู่เขาบอกทิศทางดีขึ้นดีขึ้นไง
ดีขึ้น
คุณสิริกัญญาบอกไง
ดีขึ้นบ้าอะไรไปดูท่าทีของคีย์แมนสวกันสักนิดหนึ่งหรือสวระดับคีย์แมนเขาชัดเลยนะว่าเขาไม่เอาพิธาไปกันที่
เอาเริ่มจากคนนี้ก่อนไหม
คุณหมอเจตศิระธรานนท์
หมอเจต อืม
playmaker อีกหนึ่งคนในกลุ่มสว
บอกสั้นๆอ่าบางกลุ่มบางกลุ่มมันมีหลายกลุ่มใช่ไหมสวบอก
บางกลุ่มบางกลุ่มบางกลุ่ม หมอเจตให้สัมภาษณ์เมื่อวานว่า
จับทิศทางได้ดังนี้ผมคิดว่าพิธาก็มีโอกาสสูงที่จะได้เป็นนายกแต่ว่าไอการติดล็อกตัวเองด้วยการที่ประกาศไว้ถึงแม้ว่าใน เอ็ม โอ ยู พรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคจะไม่มีการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่าก็จะให้พรรคก้าวไกลเสนอเองอย่างนี้นี่ก็เท่ากับว่าแต่
เมื่อแตะก็ไม่ยอมเมื่อไม่ยอมก็ไม่ผ่านเมื่อไม่ผ่านไม่โหวตให้หรือโหวตสวน
ก็ยากละ โจทย์ยากละ
แต่ playmaker คนที่ต้องฟังทุกคำเลยก็คือบิ๊กเจี๊ยบ
พลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ใช่ไหมคนนี้เป็นคน
คนนี้ตัวจริงเสียงจริง
กำหนดทิศทางเหรอคะ
พูดกันง่ายๆสวปีกลุงตู่สองร้อยเสียง
สองร้อยเสียง
วิปคนหนึ่งของฝั่งนี้ก็มีบิ๊กเจี๊ยบอยู่ด้วยดังนั้นต้องฟังบิ๊กเจี๊ยบ
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายน พลเอกอกนิษฐ์เคยให้สัมภาษณ์ว่า
สิบสองมิถุนายนนะคะให้สัมภาษณ์ดังนี้ค่ะเราฟังเสียงส่วนใหญ่ ไม่ได้ฟังเสียงที่หนึ่ง ซึ่งการเลือกตั้งชนะอันดับหนึ่งไม่นับว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ ชัดไหมพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์กล่าวไว้สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขยับมาวันที่ยี่สิบห้าก็คือเมื่อวาน
เมื่อวานสดๆร้อนๆ
พลเอกอกนิษฐ์ให้สัมภาษณ์อีก
อีกรอบหนึ่งนะคะข้อความดังต่อไปนี้ค่ะ ถึงวันประชุมรัฐสภาโหวตนายก อาจจะไม่ได้มีแค่ชื่อนายพิธาริมเจริญรัตน์เพียงคนเดียวก็ได้ อาจจะมีชื่ออื่นอีกพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์สมาชิกวุฒิสภากล่าวไว้ยี่สิบห้ามิ.ย. หกหก
ดังนั้น ต้องสนทนากับพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ต่อสายไปที่บิ๊กเจี๊ยบเลย
เป็นไง แปลว่าอะไรการออกมาพูดแบบนี้มันส่งสัญญาณอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นในวันโหวตนายก
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
วันประชุมรัฐสภาโหวตนายกอาจจะไม่ได้มีแค่ชื่อพิธาอาจจะมีชื่ออื่นส่งประกบอย่างนั้นหรือ
ต้องไปถามท่านพลเอกอกนิษฐ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพลเอกอกนิษฐ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับ คุณอกนิษฐ์ขยายความสักนิดสิครับเมื่อวานคุณอกนิษฐ์บอกว่าถึงวันโหวตนายกอาจจะไม่ได้มีแค่ชื่อพิธาคนเดียวอาจจะมีชื่ออื่นส่งประกบด้วยขยายความตรงนี้สักนิดสิครับ
ชื่ออื่นคือชื่ออะไรคะ อืม
อ่าฮะก็มีหลายพรรคที่ที่เสนอชื่อคนเป็นนายกเลยครับแต่ละพรรคก็เสนอชื่อนะครับมันไม่ใช่มีคนเดียวที่จะมีสิทธิ์ว่าต้องต้องต้องเสนอชื่อคนเดียวอาจจะมีพรรคอื่นเสนอก็ได้ผมผมพูดในนัยยะนี้
โอเค โอเคโอเค
อ๋อในนัยยะ
คนมีสิทธิ์นะครับ
โอเคโอเคแยกเป็นสองประเด็น
อืม
ครับ
ประเด็นแรกก่อนแต่ละพรรคการเมืองเขาก็เสนอแคนดิเดตนายกซึ่งเป็นไฟบังคับมันเป็นกติกาบังคับว่าในการสมัครเข้ารับเลือกตั้งคุณจะต้องเสนอชื่อแคนดิเดตนายกให้ประชาชนได้รู้ด้วยอันนี้ผ่านไป
ครับ ครับ ครับ
แต่อันนั้นมันก็ไม่มีนัยยะเท่าไหร่ประเด็นที่สองก็คือในทางการเมืองในเชิงของเนื้อหาสาระจริงๆไอ้วันโหวตนายกเนี่ยแปดพรรคเขาเสนอชื่อพิธาแน่ๆ
ครับ ครับ ครับ
ขั้วเดิมคาดว่าขั้วเดิมเขาจะส่งตัวแทนของเขาเข้าประกวดด้วยเหรอครับ
หมายหมายหมายความว่าไงครับ
เอ่อคิดว่าวันโหวตนายกเนี่ยขั้วเดิมเนี่ยขั้วรัฐบาลเดิมเขาจะเสนอชื่อเข้าประกวดด้วยเหรอครับ
พรรคอื่น อ๋อครับครับ ก็ไม่แน่ผมผมก็ไม่ทราบเขาอาจจะเสนออ่าคุณอนุทินก็ได้ใครใครจะไปรู้ฮะตอนนี้นะครับหรืออาจจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรก็ได้นะครับ
นะฮะ นะฮะ
อืม
เพราะทุกทุกท่านมีสิทธิ์ฮะทุกท่านมีสิทธิ์
อนุทินก็ได้ประวิตรก็ได้
อ๋อ ถ้ามี
อ่านะครับ
เออ
สิทธิ์เพราะเป็นแคนดิเดตอยู่แล้ว ทั้งพลเอกประวิตรคุณอนุทิน
เป็นแคนดิเดตอยู่แล้วมีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ
เมื่อเป็นแคนดิเดตย่อมมีสิทธิ์ถูกเสนอชื่อได้แต่ใน
อืม
ครับ
ความเป็นจริงทางการเมืองมันมีร่องรอยหรือมันมีสัญญาณอะไรไหมที่ขั้วรัฐบาลเดิมเขาจะเสนอใครเข้าประกวดประกบกับคุณพิธาได้ยินข่าวอะไรบ้างไหมฮะ
ก็ไม่ได้ยินข่าวเรื่องเรื่องนี้เขาคงไม่คงไม่มาเปิดเผยนะฮะผมว่าที่เป็นข่าวเป็นข่าวข่าวจากการวิเคราะห์ทั้งนั้นแหละครับ
ครับ โอเค
ครับเรื่องเรื่องจริงผมไม่รู้เป็นยังไงนะครับ
ด้วยความ โอเคด้วยความเคารพถ้าพ้นจากแปดพรรคที่เหลือก็คือพรรคที่เป็นขั้วรัฐบาลเดิมพรรคที่เป็นขั้วรัฐบาลเดิมรวมเสียงอย่างไรเนี่ยมันก็ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบมันก็เท่านั้นเองนะครับถ้าเขาจะฝ่าด่านแล้วก็ได้เป็นนายกก็ต้องมีสองร้อยห้าสิบเสียงจากสวไปเติมให้มันครบสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับถ้าขั้วเดิมเขาเสนอชื่อ สวจะเทให้ไหม
ผมมองอย่างนี้นะผมมองว่าที่เขาทำ
อืม
เอ็ม โอ ยู กันนะมันมีพันธะผูกพันทางกฎหมายหรือเปล่า ผมมองตรงนี้
เอ็ม โอยูแปด
นะครับจะเกิด
พรรค
อืม
ครับนั้นผมไม่รู้หรอกว่าพรรคไหนอาจจะถอนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันไม่มีข้อผูกพันไม่มีข้อบังคับ
อืม
ไม่ได้มีผลทางกฎหมายอืม
ทางกฎทางกฎหมาย
ครับ
อ่าอ่าเพราะนั้นอาจจะมีการแปรเปลี่ยนก็ได้ตรงนั้นนะครับ
อ๋อฉีกได้ทุก
อืม
อ่า
วัน ฉีกได้ทุกวัน
เปลี่ยนฉีกได้ทุกวันนะครับอ่าฮะ
อืม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นผมมองมองว่าทางฝ่ายสสเขาเองเขายังไม่นิ่งอ่าตรงเนี้ยนะครับแต่ละพรรคผมว่าเขาก็มี แผนงานอะไรของเขาอยู่แล้วนะฮะแต่นี่เราไม่รู้นั่นแหละครับไอ้สิ่งที่เป็นข่าวอยู่ตัวเนี้ยผมว่ามันเกิดจากการวิเคราะห์กันทั้งนั้นแหละ
ไอ้ที่บอกว่าสสเองก็ยังไม่นิ่งหมายถึงสสในกลุ่มแปดพรรค
หมายถึงอ่า
ในกลุ่มแปดพรรค
อ่าในกลุ่มที่ ในพรรคในแปดพรรคนั่นก็ยังไม่นิ่งไงฮะ
แปดพรรคก็ยังไม่นิ่งเหรอฮะ
ลองดูนะฮะ ก็อย่างเลือกประธานรัฐสภาอย่างเงี้ยนิ่งหรือยังอะครับ
อืมเอาแค่ประธาน
อืม
ใช่ไหมครับ
สภาก็ไม่นิ่งแล้ว
ไม่นิ่งแล้วนะครับแล้วต่อไปเลือกนายกยิ่งสำคัญ เข้าไป
ครับ ครับ
ผมผมว่าตอนนั้นอ่ะไม่รู้มีอะไรแปรเปลี่ยนบ้างนะครับ
ครับครับ
นั้นผมถึงบอกว่าอาจจะมีคนเสนอชื่อแคนดิเดตคุณพิธาก็ได้ นะฮะ
ด้วยความเคารพคุณอากนิตให้สัมภาษณ์อย่างนี้เป็นการส่งสัญญาณหรือเป็นแค่การวิเคราะห์เฉยๆ
ก็ผม ก็มีมีข่าวขั้นต้นมาเหมือนกันก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะครับ
มีข่าวขั้นต้นมาเหมือนกัน
นะฮะแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหม ครับ
อ๋อมีข่าวขั้นต้นมาเหมือนกัน
ครับ
ไอ้ข่าวขั้นต้นมาเหมือนกันหมายถึง เอ็ม โอ ยู แปดพรรคจะถูกฉีกทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
อ๋อเหรอฮะ
ก็ก็ดูตอนนี้เลยฮะดูตอนนี้ผมว่าที่คนแต่ละคนออกมาเนี่ยเป็นไงฮะ
มีข่าวขั้นต้นมาเหมือนกันว่า
ผมว่าเป็นการส่งเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับ
ส่งสัญญาณบางอย่าง
ครับ
อืมอืม กำลังจะวิเคราะห์หรือส่งสัญญาณหรือข่าววงในผมก็ไม่แน่ใจนะ เอ่อเอ่อคุณอัคนิตกำลังจะบอกว่าอาการป่วนที่กำลังเกิดขึ้นที่พรรคเพื่อไทยมันไม่ธรรมชาติมัน
ครับ ครับ
มันถูกเซตขึ้นมาให้มันปั่นป่วนเพื่อนำไปสู่อะไรบางอย่างอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็เซ็ตหรือไม่เซ็ตผมผมไม่ทราบนะแต่ แต่ทุกคนเขาก็แสดงความคิดเห็นเขาผมว่านะ
อืมอืม
แล้วมันก็มีเหตุมีผลน่ะนะครับ
ครับครับ อยากรู้จังข่าวขั้นต้น ข่าวขั้นต้นของคุณอากนิตเนี่ยนะครับข่าวขั้นต้นที่ระบุว่าจะมีการฉีก เอ็ม โอ ยู แปดพรรคนะครับ
อืม
ปัญหามันจะปะทุที่พรรคไหนแล้วก็อาการปะทุหรือ อาการระเบิดเนี่ยมันจะระเบิดอย่างไรตามข่าวขั้นต้นที่ได้ยินมานะครับ
ผมว่ามันก็จะต้องมีคนผิดหวัง ถ้ามันไม่ได้ประท้วงมันต้องมีคนผิดหวังคนผิดหวังจะทำยังไงตรงนี้นะฮะ
อืมมีคนผิดหวังจะทำอย่างไร
อืม
ครับจะจะเดินจะเดินเกมทางการเมืองต่อไปอย่างไรตรงนี้นะครับ
อืม อืมเราจะเดินเกมอย่างไร
อืม
ครับ
อืม
หรือหรือฟังผมพูดวันนี้แล้วอาจจะต้องไปทบทวนก็ได้
อ๋อ
<laughs> ดูเหมือนดูดูเหมือนดูเหมือนสวนี่จะชิวๆจะเล่นจะเล่นเกมจะทิ้งไพ่แบบเบิร์ดเบิร์ดสบายๆนะครับ บนความเชื่อว่าแปดพรรคนี่เขาจะต้องแตก
ครับก็ ก็ผมว่าสวแต่ละท่านก็ ผมพูดอยู่ตลอดว่าเป็นผู้ผู้ทรงคุณวุฒิมีวุฒิภาวะสามารถตัดสินใจได้ตัวเองวิเคราะห์อะไรได้นะครับนะฮะตรงนี้ผมถึงถึงถึงบอกว่า ไม่มีแรงกดดันที่สวไม่ไม่ว่าชิวๆอย่างที่คุณว่าหรอกฮะถึงเวลาแล้วเขา
<laughs>
อืม
ใช้ใช้ใช้วิจารณญาณได้ก็จะต้องโหวตยังไง
โอเค คุณอัคนิตพูดถึงข่าวขั้นต้น ไม่กลัว จะถูก ทัวร์ลงเหรอครับว่าเสี้ยมอีกแล้วเสี้ยมเพื่อไทยกับก้าวไกล
โอ้ย ผมไม่กลัวหรอกทัวร์ลงมาสักกี่กระบวนก็มาเถอะผมไม่สนใจหรอก
<laughs>
<laughs> ไอ้ทัวร์ลงไอ้มันมนุษย์ robot ทางสื่อทั้งนั้นแหละครับ
อ๋ออ๋อทัวร์ลงก็คือมนุษย์
อืม
robot ทั้งสี่
ใช่แล้วผมไม่ได้สนใจ
เขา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 สั่ง robot ให้ปฏิบัติการไอ
ครับ
โอ ถล่มจัดทัวร์มาลงประมาณนั้นจึงไม่กลัว
ไม่กลัว นะ
ไม่กลัว
ผมว่าสังคมคนในสังคมนะครับ เดี๋ยวก็ตระหนักแหละครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นในประเทศไทย นะครับใครมาชักจูงกล่อมเกลาชี้นำสังคมโดยพวก robot พวกนี้
เรียกเรียกเรียกด้อมส้มว่า robot เลยเหรอครับเนี่ยไม่กลัวเขาโกรธเหรอ
ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าด้อมส้มไม่ด้อมส้มมันก็
อืม
มันก็ทำกันทุกคนนะครับมนุษย์ robot แต่ตอนเนี้ยใน ในโซเชียลนะฮะ
ในโซเชียลอืม
เออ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 
ไอ้ ให้พรรคใดพรรคหนึ่งครับ
เออเออเออย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบสองมิถุนา เอ่อคุณอัคนิตให้สัมภาษณ์ฟังแล้วก็สะดุ้งกันทั้งประเทศ เราฟังเสียงส่วนใหญ่ ไม่ได้ฟังเสียงที่หนึ่ง ซึ่งการเลือกตั้งชนะอันดับหนึ่งไม่นับว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่
อืม
เมื่อชนะการเลือกตั้งมาเป็นที่หนึ่งแล้วไม่ใช่เสียง
เสียงสด
ส่วนใหญ่เหรอ
ส่วนใหญ่แล้วเสียงส่วนใหญ่มันอยู่ที่ไหนดูจากอะไรล่ะครับ อยู่ในสภา
เสียงส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในสภาเวลาโหวตกันน่ะจะรู้แล้วใครเสียงส่วนใหญ่ใครเสียงส่วนน้อยตอนนี้มันยังไม่มีการโหวตนะ แล้วจะมาบอกว่ามีเสียงส่วนใหญ่ได้ยังไง
อืม อืมอืมอืม
อ่า ถามว่าคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยจะเสียงส่วนใหญ่ไหมลองเอาพรรคที่เหลือมารวมกันเลยครับ
อืม อืม อืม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 
อ่า เขาเขาเป็นเสียงถ้าถ้าคิดอย่างนั้นน่ะรวมกันแล้วเนี่ย
ห้า ห้าห้า
ใช่ไหมฮะ
ห้า
เพราะฉะนั้นผมว่าเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อยมันจะเกิดขึ้นเมื่อตอนอยู่ในสภา
ครับ
ไม่ใช่มาเกิดขึ้น <laughs> ตอนยังแต่ยังไม่สภายังไม่เปิดมันก็มีคนที่ได้
ครับ ครับ ครับ
รับคะแนนเสียงมากเป็นอันดับหนึ่งสองสามสี่ไล่เรียงกันลงไป
ครับ ครับ ครับ
แต่มันไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะ
นะ
งั้น
นี่คนจะเข้าใจผิดว่าโอ้คนที่ได้ที่หนึ่งคือเสียงส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่คนอีกมุม อีกคนอีกมุมหนึ่งเขามองว่าการเลือกตั้งมันก็เป็นเสียงส่วนใหญ่หรือเปล่าการมาที่หนึ่งก็ถือว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่มันเป็นเสียงประชาชนจริงๆไม่ใช่เสียงจากตัวแทน ถ้าเขามองในมุมเนี้ยค่ะ
ก็เรา
อืม
มันมองอย่างนั้นไม่ได้อะครับมันต้องมองเวลาโหวตจะถึงรู้ว่าใครเป็นเสียงส่วนใหญ่
อืม
อืม
นะครับ
อืม อืมอืม
ตอนนี้มันอยู่ที่ใครเชียร์ใครอะตอนนี้
มันอยู่ที่ใครเชียร์ใคร เอ๊ะฟังไปฟังมา
ครับ
ฟังไปฟังมาถ้าตรรกะของสวเป็นดังนี้
เสียงส่วนใหญ่เสียงสว อืม
เสียงส่วนใหญ่ไม่ใช่เสียงอันดับหนึ่งในสนามเลือกตั้ง
ครับ
เสียงส่วนใหญ่ก็
อยู่ใน
ครับ
คือ
สภา
ก็คือเสียงที่อยู่ในสภา
อยู่ในสภาครับ
ถ้ามีตรรกะ
เหรอคะ
ครับ
ดังนี้ ถ้ามีตรรกะดังนี้
อืม
ครับ
ก็แสดงว่าถ้ามีใครลุกขึ้นมาเป็นแกนจัดตั้ง รัฐบาลเสียงข้างน้อย เสนอตัวนายกเข้าตาสว สวก็จะเทให้ใช่ไหมครับ
ก็มันมันมันสรุปอย่างนั้นไม่ได้ครับผมบอกแล้วไงครับสวไม่มีการเทคะแนนให้ใครหรอกครับเขาอยู่เป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัวเป็นทุกคนมีวุฒิภาวะเลยครับก็ตัดสินใจเองได้นะครับ
อืม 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 อืมเข้าใจเข้าใจ
เขาจะเทหรือไม่เทผมตอบไม่ได้นะครับ
อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ แต่ในส่วนตัวของคุณอัคนิตเนี่ยนะครับ เอ่อ
ครับ
ถ้ามีขั้วรัฐบาลเดิมบางพรรคลุกขึ้นมา ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วมาขอเสียงสว คุณอัคนิตจะให้ไหม ให้หรือไม่ให้บนเงื่อนไขอะไร จะดูอะไร
อืม บนเงื่อนไขอะไร
จะดูอะไร
ผมก็ดูผมก็มีวิธีคิดของผมนะครับ
ฮะ ฮะ
ยกตัวอย่างเช่นว่าคนที่เสนอตัวมานี่ มีคุณสมบัติอย่างไรที่ผมเคยบอกว่า
ฮะ ฮะ
ผม จะเลือกคนดีคนเก่ง
อืม
อ่านะครับ
อืม
คนเก่งก็ มีผลงานนะครับเป็นที่เชื่อถือที่ยอมรับ
อืม อืม อืม
นะฮะนี่คนดีนี่สำคัญคนดีเนี่ย
อืม
ดูยังไงล่ะครับคนดี
อืมอืม
ผมก็มีหลักหลักหลักเกณฑ์ของผมว่าจะดูคนไหนคนดีหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ประพฤติปฏิบัติตัวอยู่ในกรอบของกฎหมายไหมเคารพกฎหมายไหมทำผิด
หนึ่ง
อืม
ค่ะ
กฎหมายอะไรบ้างไหมสอง
อืม
นะครับปฏิบัติตัวตาม ยึดมั่นในหลักศาสนาไหมนะครับ
อืม
นะฮะ
อืม
สามปฏิบัติตัวนะอยู่ในกรอบของขนบธรรมเนียมประเพณีหรือไม่นะครับตรงนี้นะครับ
อืม
อืม
ครับ
เนี่ยคือผมใช้ใช้ตรงนี้กำหนดว่าดีหรือไม่ดี
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนพรรค
อืม
คนที่มาจากพรรคไหนผมก็จะดูพรรค
จะดูตัวบุคคล
นโยบายพรรคเป็นอย่างไร
จะดูตัวบุคคลอืม
อ่านะคนกับพรรคนะครับพรรคก็คือดูนโยบายพรรค
อืม
ถามว่านโยบายพรรคตอนนี้เนี่ยไปดูนะทุกพรรคที่ออกมาหาเสียงกันเนี่ยผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ได้เขียนไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสาม นะครับซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้ร้อยหกสิบห้าปีที่แล้วห้าปีไปดูนะครับทุกพรรคอยู่ในนี้หมดนโยบายนะครับ
ครับ ครับ
ยกเว้นบางเรื่องที่เป็นนโยบายเฉพาะด้านของแต่ละพรรค
ครับ ครับ
นะฮะผมก็ต้องมาพิจารณาดูว่าเอ๊ะ
ครับ
จะเป็นยังไงนะครับ
ครับ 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 สรุปก็คือนายกในฝันของสวของคุณอัคนิตเนี่ยนะครับ เอ่อ จะต้องเป็นคนดีด้วยและเป็นคนเก่งด้วย
ครับ
และนิยามของ
ครับ
ของ ของ ของคำว่าคนดี ต้องเคารพกฎหมาย
ครับ
ต้องอยู่ใน เอ่อ กรอบประเพณีศีลธรรมอันดี
ยึดหลักศาสนา
และที่สำคัญที่สุดก็คือ
อืม
อ่า
ต้องยึดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสรณะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
เคารพกฎหมาย
ยึดชาติ
รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็อยู่ในกรอบประเพณีถูกไหมฮะ
ครับ ครับอยู่ในหลักศาสนาด้วยอ่ะ
โอเคแล้ว
กฎหมายศาสนาขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ
แล้วก็ต้องรักสถาบันด้วยอืม
ครับ
อืมโอเคอันนี้ชัดเจนนะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตรงนี้สำคัญ
โอเค
ค่ะ
โอเคกด
นะครับ นโยบายพรรคทุกทุกพรรคไปดูได้ไปเปิด
โอเคโอเค
แผนพัฒนาเศรษฐสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามดูได้สิบสามบุตรหมายนะอยู่ในนี้หมดแล้วครับเกือบทุกพรรค
โอเค โอเค
ค่ะ
โอเค
ครับ
สรุปว่าสรุปว่าสวรวมถึงคุณอกนิษฐ์ถ้าจะเลือกถ้าจะเทหรือถ้าจะโหวตให้ใคร จะดูที่ตัวนายกที่เขาเสนอ
ครับ
แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่ถ้าเขาเสนอตัวนายกอยู่ในสเปคอยู่ในเงื่อนไขที่เราโอเคเราก็
ก็จะโหวตให้
ก็จะโหวต ก็จะโหวตให้ถูกต้องไหมฮะ
อันนี้สำหรับผมคนเดียวนะที่นี่คุณคุณนายบอกสวทั้งหมดเนี่ย
อ่ะโอเคโอ
แม่
อ๋อ
เคโอเค
นี่นี่
ในอ๋อใน
ได้ได้
ผมผม
มุมคุณอัคนิต
ได้ได้
คนเดียวนะฮะ
จะเลือกแบบนี้ใช่ไหมคะ ในมุมท่านจะเลือกแบบนี้
ครับครับสำหรับผมจะเรื่องแบบนี้ครับ
ได้ได้ได้อ่ะผมก็สังเกตนะพูดตรงๆนะ
อืม
ครับ
ถ้าพลเอกฉัตรชัยถ้าพลเอกเอ่ออกนิษฐ์ โหวตไปทางไหนผมก็เห็นเพื่อนๆสว
ไปทางนั้นเดียว
เทตามไปทางนั้น
ไม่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 จริงเลยฮะ คุณคุณนายรู้ดิฮะตอนโหวตแก้รัฐธรรมนูญว่าจะเอาบัตรใบเดียวหรือบัตรสองใบ
ห้า
อ่า
ห้าห้า
ถามว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบสวที่โหวตว่าให้ใช้บัตรใบเดียว
โอเค
อ่าไม่แค่สิบคนนั้นผมไม่ไม่ได้โหวตตาม
โอเค
ที่คุณดนัยว่าเลย
โอเค โอเคโ
ค่ะ
นะครับ
อเค
แล้วตอนเรียก อ่าเอาร้อยหารห้าร้อยหารอ่า
โอเค
ผมก็บอกว่าเอาห้าร้อยหาร
โอเค โอเค
อืม
ก็ไม่ตรงกับคนอื่นเยอะแยะคนอื่นก็เอาร้อยหารนะ
โอเคโอเค
ค่ะ
สำหรับผมไม่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
ได้ได้ได้ อ่ะได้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 สรุปก็คือไม่เกี่ยงจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยไม่รู้ล่ะ
ค่ะ สเปคได้
เอาเป็นว่าถ้านายกที่เสนอสเปคมันได้สเปคมันใช่
สเปคโดน
ก็จะเลือกว่ากันงั้นเถอะ
ครับ ครับสำหรับผมนะฮะสำหรับผม
ค่ะ
อืม
ครับ
ท่านคะ
อืม
ส่วนถ้าจะเป็นเสียงรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือหรือไม่ก็เดี๋ยวทางการเมืองก็ไปว่ากันเองนะครับ
อีกเรื่อง
อืมอืม
ค่ะ ท่านคะ มีคำถามฝากถามขออนุญาตต้องถามจริงๆเขาถามว่าอย่างนี้การเลือกตั้งประชาชนมาเลือกตั้งก็ไม่มีความหมาย ถ้าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยยึดจากสภาอย่างนั้นหรือเปล่าคะ เท่ากับการเลือกตั้งจะมีเลือกตั้งหรือไม่มีเลือกตั้งก็ได้ใช่ไหมคะมันไม่ได้มีความหมายนี่
เอ้าทำไมจะไม่มีความหมายล่ะครับแล้วคนที่จะไปโหวตในสภามาจากไหนล่ะครับ
อืม ท่านอธิบายค่ะอืม ค่ะ
อ่าคนที่จะโหวตในสภาคือสสมาจากไหนล่ะครับก็มาจากการเลือกตั้ง นั่นการเลือกตั้งมีความหมายครับนะฮะคนที่คิดเรื่องนี้อย่างนี้เนี่ยผมว่าคุณตรรกะคุณเพี้ยนแล้ว
อืม อืม
อืมอืม
ค่ะ
อืม
อืมอืมโอเคโอเค
อ่ะ
สรุปก็คือตอนโหวตนายกสเปคนายกที่เสนอจะเป็นปัจจัยชี้ขาด อืมอืม
ครับ
แม้ว่าขณะที่โหวตนายกจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่เชื่อว่าด้วยกระบวนการทางการเมืองประเดี๋ยวเขาก็จัดการตัวตัวของเขาเองได้
บริหารจัดการได้ อืม
เขาจะไปหา
ครับขอผมมองงั้นนะฮะ
เขาไปหาวิธีเติมเสียงภายหลังได้ว่างั้นเถอะมองอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวผมว่าถ้าเขาเกิดมีการเสนอชื่อแคนดิเดตขึ้นมาผมว่าเขาก็ต้องเคลียร์กันแหละผมคุยกันก่อนนอกรอบอยู่แล้ว
โอเค โอเคโ
อ๋อ
นะครับ
อเค
อ่ะ
ได้ครับได้ครับ
รอดู รอดูอดใจรอ
กราบขอบพระคุณมากครับพลเอกอกนิษฐ์ครับขอบพระคุณ
ครับครับ
ขอบพระคุณ
มากครับ
ครับครับผมครับยินดีครับครับ
นะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะคะพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ค่ะ
ทำไมเราจึงเลือกสนทนา เลือกที่จะสอบทานสถานการณ์กับพลเอกอกนิษฐ์ก็เพราะว่าบิ๊กเจี๊ยบ เป็นสวระดับ playmaker คนคุมเสียงคนหนึ่ง
ค่ะ
ของสวปีกลุงตู่
สายไหนคะ อ่าชัดเจนอืม เอาให้ชัด
คืออย่างนี้ เอากันให้ชัดวันนี้นะสวฝั่งของลุงตู่
<laughs> มีเท่าไหร่
กลมๆหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย
แล้วฝั่งลุงป้อมอ่ะ
โอ้สี่สิบถึงห้าสิบเท่านั้นเอง
ทำไมมันเหลือเท่านั้นล่ะ
มันปะทะกันหลายรอบแล้ว
ทำไมเหลือเท่านั้น
ตอนโหวตตอนโหวตว่าที่ตอนโหวตว่าที่ ตอนโหวตว่าที่เลขาธิการปปง
บอร์ดใช่ไหม ปปงอืม
มันก็พิสูจน์กันมา
อืม
ตอนโหวตว่าที่กรรมการกสทช.
กสทช.
สายโทรคมนาคม
ก็วัดพลังกันรอบนึง
จะไป คุมผลประโยชน์ล้านล้านบาทมันก็วัดพลังกันไปทีหนึ่งละ
อืม
รวมถึงตอนโหวตล่าสุดนะ
อืม
ตอนโหวตว่าที่คณะกรรมการปปช
อ่ะ
คุณสถาพร
ค่ะ
นั่นเขาก็ปะทะกันอีกรอบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นสรุปออกมาได้
ตัวอย่างสามเรื่องสามรอบที่ผมยกกันขึ้นมารอบโหวตเลขาปปงรอบโหวตกรรมการกสทช
รอบโหวตกรรมการปปช
รอบโหวต กรรมการปปชมันพิสูจน์เลยใครเป็นใคร
ว่าเสียงส่วนใหญ่อยู่ฝ่ายลุงตู่พูดง่ายๆแล้วฝ่ายกลางๆนี่หายไปไหนหมดแล้วตอนนี้ยังเหลืออยู่ไหม
Yes sir
ฝ่ายกลางๆเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปถามให้
โอเค
ก็ก็ดังนั้นดังนั้นเราจึงสอบทานกับพลเอกอากนิต
อืม
ก็ชัดเจนนะ สรุปนะก็ชัดเจนนะ
ชัดเจนว่า
เสียงส่วนใหญ่คือเสียงในสภา
ไม่เอาพิธาเหรอคะ
ไม่ใช่เสียงในสนามเลือกตั้ง
อืม
ชัดเจนนี่คือตรรกะ
ความคิดเขาคิดเช่นนี้สวท่านคิดเช่นนี้อืม
ประการที่สองในการโหวตนายก จะดูสเปคนายก
อ่าสามข้อ
จะไม่ดูส่วนผสมของ
เสียงข้างมากข้างน้อย
ว่าที่ รัฐบาล
เสียงมากเสียงน้อยไม่ได้สนใจ
แม้จะเป็นฝ่ายข้างน้อยเสียงข้างน้อยแต่ถ้าเสนอตัวนายกได้โดนก็เอา
ก็เอาแล้วเดี๋ยวไปจัดการเองได้มั่นใจว่าเขาเคลียร์ได้
เชื่อว่าด้วยกระบวนการทางการเมืองเขาไปเติมเสียงทีหลังได้
เอออ่านี่คือหลักคิดนะนี่สะท้อนหลักคิดนะ
พูดกันง่ายๆ พูดกันง่ายๆเชื่อว่า พูดกันง่ายๆมันอยู่ในทฤษฎีเราเคยนำเสนอในรายการเจาะลึกแล้วเราก็ถูกถล่ม
เออ
เราบอกว่าคนรอบๆตัว คือขั้วอำนาจเก่าบางขั้วเนี่ยเขาก็จะมีวิธีคิด
อืม
เขาก็จะมีวิธีคิดแบบเนี้ย เขาก็เล่นตามกติกาตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดรัฐธรรมนูญถ้าเขาจะชูดนายกจากรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อืม
มันไม่ผิดนี่
ก็ก็ไม่ได้มีข้อห้าม อืม แล้วจะอยู่ยังไง
เมื่อยึดอำนาจรัฐได้เมื่อยึดตำแหน่งนายกได้
เดี๋ยวเสียงก็มาเองว่างั้น
ตอนฟอร์มครม.ประเดี๋ยวเสียงสสมันก็มาเอง
เดี๋ยวเขาวิ่งมาเองเดี๋ยวเขาวิ่งมาเองคิดเช่นนั้นคิดเช่นนั้น
เอ อ
เดี๋ยวเขาวิ่งมาเอง
เขาคิดเช่นนั้น
อืม
ถามว่าวันนี้เราได้อะไรได้สิครับได้ได้ฟังชุดความคิดได้ฟังตรรกะของสวระดับ
สวบ้านเรา
ระดับ playmaker ระดับ playmaker
อืม ระดับ playmaker นะ ต้องย้ำเลยระดับ playmaker มันเป็นการบอกทิศทางอะไรบางอย่าง แต่เดี๋ยวก็รู้แหละ ถึงวันจริงก็รู้